เก่งจริงๆนะมึงเนี่ย
มึงอย่าเวลานั่นนะเวลาเขาถามอะไรมึงอย่าไปเล่าเลยเขาฟังหลายว่ากูขี่บนต้นไทร
ว่า ไปไหน
มันชอบเอาไปเล่า
ว่า
มึงทำดีๆนะกูเป็นนางเอกเวลานั่นกู
จะเอาเขาเป็นเขาเป็นนางเอก
ก็มาทำจริงๆ
ดำดงเขารู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองแกทำอะไรนะ ฮะ
ขี้บนต้นไทร มึงเคยเห็นไหม ที่เขานั่งเล่นไปเล่นมาแล้วเขาถอดกางเกงหย่อนตูดขี้น่ะ
อันนี้ที่เขาพูดมานี่ ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม
จริง
คนหาขี้มันต้องใส่
หาย คนดีก็ไหนทำอย่างกันนั่น
แม่เวลานั้นมึงอย่าไปเล่าให้เขาฟังรู้กันแค่ในงานนี่พอ
นี่
โอ้โห
รู้ไหม
นี่ถาม
อย่าไปพูดต่อเองอายเขา
อาย
ไม่มีใครพูด
นี่ถามจริงแกคนหรือแกนกพิราบมันไปขี้บนต้นไม้กันนะ
กูจะวิ่งเข้าบ้านกูกลัวเพื่อนหนีกู
อ๋อ แกจะวิ่งเข้าบ้านกลัวเพื่อนหนี
ว่ากูหนีเนี่ย
เจ็บท้องกู กูก็คิดแล้วเถอะถ้ากูเข้าบ้านปุ๊บออกมาเพื่อนเข้าบ้านเมื่อกูไม่มีเพื่อนเล่นเลย
แล้วพอแกขี้บนต้นไทรเพื่อนอยู่ไหม
อยู่มันก็นั่งเล่นกันอยู่ตรงนั้นเดียว
อยู่
กูว่าถ้าเกิดแกสร้างบ้านหลังต่อไปต้องมาทำห้องน้ำบนต้นไทรแน่
กูน้ำตากูไหลวะ
เนี่ย หนูขอลองเด้อเวลาอย่าไปพูดต่อหนูอายคน
ว่า
เออ
อายคนเวลานั่น
เออ
แล้วถ้าหนูเนี่ยแฟนหนูเนี่ยเขาจะหนูอายเขา
โอ้
แม่
มึงเล่นขนาดนี้มึงยังบอกอายอีกเหรอ
เอาต่อก็ชินถ้ากูเหรอ
เฮ้ยนี่นะ ตาตีอย่างเดียวเลย
ชีวิต ชีวิตกู
<laughs>
เป็นอะไรลูกเป็นอะไร
เออเสด็จ
ทำไมนะลูก
เขา
ชีวิตกูจริง ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เป็นไร
ไม่ทันแล้วเขาบอกไม่ทันแล้ว
โอ้ยปวดตอบหมดแล้ว
เป็นอะไรเหงื่อแตกเลย
โอ้ไม่เป็นไรแต่ฉันหนาวแล้วว่า
เหงื่อเต็มหน้าเต็มหัวไปหมดเลย
เหงื่อแตก นั่นน่ะเดียวฉันหนาวใจฉันก็เลยเหงื่อโอ้ไม่เหนื่อยดอกจ้ะ
เหนื่อยไหมอ่ะ
โอ้โอ้
เก่งจริง ไม่เหนื่อย
ทนได้ทุกอย่าง
พี่นุ
ยัง
พี่นุ มีคนเรียกให้รางวัล
ใครวะ
นั่งฮะ
เดี๋ยว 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 มึงฮ่าฮ่าอะไร
ก็เขาฮะทำได้ไหมฮะไม่ได้
เขาห้าคนเดียวเลยมึงฮ่าฮ่าเลย
อ๋อคนอื่นฮะไม่ได้
เออ
พี่นุฮะได้คนเดียวพี่นุลองฮะดิ
เออ เออ
ฮะ
ไอ้ ตรงนั้นหูดี